เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าต่างชาติเขาจะคิดยังไงกับคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ และแล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นวันที่ต่างชาติรู้สึกอิจฉาประเทศไทยมากๆแล้วเกาหลีใต้ญี่ปุ่นไต้หวันเมียนมาแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเขาจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์กันบ้างไปติดตามกันกับห้าประเทศคิดยังไงเกี่ยวกับคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ episode ที่หนึ่ง ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง ชาวเกาหลีใต้ คนนี้เขาได้คอมเมนต์เป็นภาษาไทยด้วยแหละเขาได้บอกไว้ว่าในฐานะที่เป็นเสรีนิยมของเกาหลีฉันสนับสนุนพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ในประเทศไทยขอให้ชาวเสรีนิยมไทยทุกคนได้รับพร สู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่าฉันไม่รู้เกี่ยวกับการเมืองแต่ว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศพันธมิตรที่ช่วยเราในสงครามเกาหลีฉันชอบประเทศไทยมากๆจนฉันเดินทางมาแล้วกว่าห้าครั้งแล้วแหละแม่อันนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับการเมืองน่าจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของไทยเกาหลีแหละ คนต่อมาเขาได้บอกไว้ว่าฉันสนับสนุนประชาธิปไตยในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีไทยที่สง่างามและได้รับการเลือกตั้งอย่างถูกต้อง คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่าจุดเริ่มต้นของประชาธิปไตยที่แท้จริงในประเทศไทยฉันสนับสนุนคุณประเทศไทยสู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่าน่าอิจฉาที่มีนักการเมืองแบบนี้ แม่อย่างที่แอดได้บอกไว้ว่าเรามาถึงจุดที่คนเกาหลีใต้อิจฉานักการเมืองคนไทยแล้วแหละ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตย คอมเมนต์ต่อมาได้คอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษไว้ว่า Koreans love Thailand. We wish a great success. ชาวเกาหลีรักประเทศไทยและหวังว่าความสำเร็จอันยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมาได้เมนไว้ยาวมากๆเขาได้บอกว่าฉันอิจฉาคนไทยที่มีผู้นำที่มีบุคลิกมีความสามารถรูปร่างหน้าตาที่ดีเยี่ยม และเขายังเปรียบเปรยไว้ว่าผู้นำคนปัจจุบันของเกาหลีมีบุคลิกความสามารถและรูปร่างหน้าตาที่ต่ำต้อยที่สุดฉันหวังว่าคุณจะสร้างประเทศที่ยอดเยี่ยมเหมือนกับบุคลิกที่สวยงามของคนไทยฉันอิจฉาคุณจริงๆและได้เสริมไว้ว่าเหตุผลที่ฉันกล่าวถึงการปรากฏตัวของผู้นำของคุณในช่วงนี้ไม่ใช่เพื่อที่จะลบหลู่ผู้นำของคุณเป็นเพราะความหวังว่าจะมีผู้นำแบบนี้ออกมาในเกาหลี โปรดอย่าเข้าใจผิด ชาติต่อมา ประเทศญี่ปุ่น เรามาดูความคิดเห็นของคนญี่ปุ่นเกี่ยวกับคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์กันบ้าง คนแรกเขาได้บอกไว้ว่า ผมหวังว่าประเทศไทยจะรักษาเสถียรภาพระบบการเมืองโดยเร็ว และให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ฉันไปเมืองไทยมาแล้วสี่ครั้ง กรุงเทพ อยุธยา และอื่นๆ ประทับใจคนไทย วัฒนธรรมและอาหาร คนต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า พรรคสนับสนุนและพรรคแนวหน้าควรจัดตั้งรัฐบาลผสม คุณไม่ควรจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคทหาร แม่น่าจะรู้เรื่องราวการเมืองของไทยเป็นอย่างดีเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า สุดยอด หล่อ ล่ำ หนุ่มๆ อิจฉา คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า ฉันหวังว่าผู้ที่ทำสิ่งใหม่จะไม่ถูกลบออกไป คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า สงสัยได้คุมทหารแน่ๆ หากเผชิญหน้ากันอย่างเดียว อนาคตก็คงเหมือนเมียนมา คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า ฉันอิจฉาประเทศไทย จะมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ การแต่งงานเพศเดียวกันได้จะเกิดขึ้นจริง ระบบการเกณฑ์ทหารก็จะเปลี่ยนไปเป็นระบบแบบสมัครใจ สาม ประเทศเมียนมา ความคิดเห็นแรกของคนเมียนมา เขาเป็นแรงบันดาลใจที่ดีของประเทศ เพราะเขามีความรู้มากมาย คอมเมนต์ต่อมา ขอให้นายกรัฐมนตรีของไทยมีสุขภาพแข็งแรง คอมเมนต์ต่อมา ขอให้นายกรัฐมนตรีของไทยโชคดี คอมเมนต์ต่อมา อยากพัฒนาประเทศต้องฉลาด คนหนุ่มสาวควรได้รับตำแหน่ง สี่ ไต้หวัน แล้วคนไต้หวันจะมีความคิดเห็นอย่างไร คนแรกได้บอกไว้ว่า การเปลี่ยนแปลงกองทัพอย่างไม่แน่นอน แต่เจตจำนงของประชาชนจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า การเปิดกว้างต่อเนื่อง ประชาธิปไตย ขันติธรรม หลักติธรรม ขอให้ไทยแลนด์ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า หวังว่านายกรัฐมนตรีกองทัพที่ผิดกฎหมายจะไม่ใช้วิธีการเมืองที่สกปรกเพื่อล้มล้างรัฐบาลที่จัดขึ้นมาใหม่ในอนาคต บุคคลผู้ไร้ชื่อเสียงคนนี้หมายถึงคุณพิธา สามารถเคารพการเลือกตั้งของคนไทย ยอมให้มีการปฏิรูปประเทศไทยและปรับปรุงชีวิตของประชากรประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า มาแล้วประเทศไทย บรรลุความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง เสรีภาพและความก้าวหน้า คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า หวังว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงได้ ห้า สหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าข่าวการเมืองของไทยดังไกลไปทั่วโลกจริงๆ เรามาฟังความคิดเห็นของคนสหรัฐกันบ้าง คนแรกเขาได้บอกไว้ว่า เขาเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์สนับสนุนให้เขาเห็นการเปลี่ยนแปลง แม้มีอุปสรรคขวางหน้า ขอให้ประชาธิปไตยเกิดขึ้น เพื่อประโยชน์ของชาติ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ซึ่งขอให้คุณโชคดีกับอนาคตของคุณ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า ยินดีด้วยประเทศไทย ความปรารถนาดีจากการสนับสนุน ความสนใจจากทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า เขาเป็นแบบอย่างของความเฉลียวฉลาด มีวิสัยทัศน์ ซื่อสัตย์ ดีใจที่ในที่สุดคนไทยจะได้ผู้นำคนใหม่ที่จะพาประเทศไปสู่ทิศทางใหม่ที่ดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า ดีใจแทนประเทศไทย ฉันรักประเทศไทยมากๆ จากลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า ชัยชนะอีกครั้งสำหรับคนไทย แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า หวังว่าจะมีอะไรใหม่เกิดขึ้นกับประเทศทั้งหมด พลังของประชาชนในการลงเสียงในครั้งนี้ และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้ได้บอกไว้ว่า ลุยเลยประเทศไทย ต่อต้านการกดขี่ ได้รับประชาธิปไตย ความเจริญรุ่งเรือง และเสรีภาพ เป็นยังไงบ้างล่ะหลังจากที่เพื่อนๆได้รับความคิดเห็นจากคนทั่วโลก เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ และก่อนจะจากกันไปอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปแนวนี้ต่อไปก็อย่าลืมดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ คอมเมนต์ให้ เอส พี วาย ได้เห็นด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ง่ายๆ โดยการกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ได้เลย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ